ผมชื่อบอย ผมก็เป็นเด็กบ้านนอกอีกหนึ่งคน ที่เข้ามาตามหาความฝันในเมืองหลวง แต่ชีวิตผมก็กลับไม่ได้เป็นอย่างที่คิดไว้ เพราะผมได้หลงก้าวเข้าไปสู่วงการที่เรียกว่า การพนัน
ไอ้กบ
เอออะไร
วันนี้บอลอะไรบ้างวะ
อันนี้เหรอ
เออ
เยอะว่ะ
เปิดให้กูดูดิ
หลายคน กูจะเล่นเกมมึงเห็นไหมเนี่ย
โอ้ยเด็กติดเกมไอ้บอย
เออ
เปิดเว็บในโทรศัพท์มึงดิแบตกูจะหมดละ
วงเว็บไม่ต้องรอแป๊บ
ไม่วะ
กูมีหนังสือเว้ย
เย็ดมีหนังสือด้ว้ย
เย
อ่านข่าวบอลโดยเฉพาะ
อืม
ตัวจริงนี่หว่า
แต่มันจะคู่นี้เลยไอ้เหี้ย
ไหนวะไหนวะ
สี่ทุ่มครึ่งสี่ทุ่มครึ่ง
เฮ้ย
แทงแทงบอลด้วยเนี่ย
เอ้าโอ้ไอ้สัตว์นี่พูดดังทำเหี้ยอะไรคนอื่นเขาก็ได้ยินกันหมดหรอก
นี่โทษโทษโทษ
เออ
แต่มึงก็ตังค์หมดหรอกกูไม่มีให้ยืมนะเว้ย
โอ้โหหมดก็เหี้ยละนัดที่แล้วพี่ได้มาสามไหมน้อง
เยสสามหมื่น
สามพันพอไอ้สัตว์
ทุยอ่ะตายไอ้เหี้ยตายเลยสัส
ไอ้สัตว์อ้าวพี่ตรงไหนวะแม่งการแทงบอลนี่มันให้เราตั้งหลายอย่างเลยนะเว้ยไม่ว่าจะเป็นรักการอ่านวิเคราะห์บอลทุกคู่ไอ้เหี้ยลุ้นเฉยแม่งจะสนุกอะไรวะต้องลุ้นแล้วได้ตังค์ดิวะไอ้บอยสนใจเปล่า
ไม่เฮียกูไม่เอาไม่มีตังค์ว่ะพ่อแม่กูรู้มากูทำไงอะ
โอ้ไม่มีตังค์เหรอเอามาให้กูห้าสิบพอวันนี้กูลงให้ไม่มีพลาด
นี่มึงขายกูงี้เลยเหรอ
ไถก็เหี้ยแล้ว
ไอ้เฮีย
มีน้อยการลงทุนอะมีน้อยลงน้อยเออสนใจเปล่า
เออไม่อะไม่เอาอะเฮียไม่กล้าว่ะ
นี่มึงเห็นไหมมึงดูกู ไอโฟน ห้า เอส เงินแทงบอลล้วนๆนี่อาทิตย์อาทิตย์เดียวกูแทงไม่เลี้ยงได้เลย
นี่แม่งไม่เลี้ยง
นี่กูเล่นคุกกี้รันสบายเลย
เออสนใจเปล่า
กูก็อยากมีนะเว้ยแต่แบบไม่เอากูไม่กล้าเสี่ยงว่ะ
แต่นี่เลยกูกาให้มึงเรียบร้อยละ
อืมอืม
โอ้
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
ยเหี้ย
ไอ้แทนไอ้บอยไอ้กบ
เอ้ยอะไรว
เกือบตายเลยเหี้ย
มึงทำ
ะ
เอ้ย
เหี้ยอะไรกันเนี่ยทำไมไม่ขึ้นไปเรียนวะ
มึงจะโวยวายทำไมวะ
เดี๋ยวก็เช็คชื่อ บ้านนอกอ่ะทำอะไร
โวยวายทำ เนี่ยพวกกูกำลังคุยธุรกิจพันล้านอยู่มึงเห็นปะเนี่ยมึงเห็นเปล่า
พันล้านเหี้ยอะไร เนี่ยมึงแทงบอลอีกแล้วเหี้ยเดี๋ยวแม่งเป็นเรื่องหรอกมึงเห็นไอเดทปะเป็นไงไอ้เหี้ยแทงบอลแล้วก็หายไปเลยหายหัวไปไหนก็ไม่รู้
โอ้มึงจะโวยวายอะไรนักหนาวะ
พวกมึงอะ รีบขึ้นไปเรียนได้แล้วนะ
แม่งเตี้ยก็เตี้ยยังห้าวอีกเดี๋ยวกูเตะแม่งเลยไปไหนก็ไปไปเดี๋ยวกูตามเข้าไป
อ้าว อ้าวเหี้ยกวนตีนเลย รีบขึ้นไปเรียนเลยมึงไอ้กบด้วยเล่นเกมอยู่นั่นน่ะ
เออเออ
เออเดี๋ยวไป
ฝากเช็คชื่อก่อนฝากเช็คชื่อก่อน
บอยด้วยเออ เจอกัน
เออ
อืม
ไอ้บอยบอยยังไงก็อย่าลืมวันนี้ไปส่งใบกับกูด้วยไอ้กบด้วย
โอเคตอนเย็นเจอกัน
เฮ้ยกูไม่ว่างว่ะกูฝากแทงได้ปะ
ไม่วะ
เออกูนัดหญิงนัดหญิง
โอ้ยเหี้ย
เออเฮ้ยธรรมดาธรรมดา
ตาล่อมอีกแล้วตาล่อมอีกแล้วงั้นมึงไปกับกูไอ้บอยเข้าใจปะ
ต้องคุยอะไรเนี่ย
โหแม่งมึงนี่ขี้สงสัยว่ะไอสัตว์ไปอยู่กับไอ้อุ้ยไป
โอ้
อ้าว
โอ้ไปเรียนไหม
อ้าว ไอ้เหี้ยไปหมดเลย ทำไงอ่ะ ตะล่อมคืออะไรอ่ะ
เอาคู่นี้แม่งเลย
เออได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวแทนเดี๋ยว
ชื่ออะไรของมึงวะ
ที่นี่มันร้านอะไรเนี่ยมึงดูดิ แม่งไม่มีความขลังเลย
มึงจะเอาขังไปทำควยเลยวะโต๊ะบอลนะเว้ยไม่ใช่ร้านสักยันต์อาจารย์หนูโง่ๆแบบนี้แหละเขาไม่น่าสงสัย
แล้วกูเข้าไปกูต้องทำยังไงบ้างเนี่ย
เข้าไปนะมึงจะเจอกับไอ้เหี้ยอาแล้วมึงก็นิ่งๆไว้
เออ
เดี๋ยวกูลุยเอง
เออไป
ใจ สวัสดีครับเสี่ยอา
โอ้ยแทนหายหน้าหายตาไปนานไปทำอะไรมา
อ๋อพอดีช่วงนี้ผมสอบอะครับไม่ค่อยได้อ่านหนังสือบอลนะอ่านแต่หนังสือเรียน
คนในมึงนี่อ่านหนังสือออกด้วยเหรอวะ
ก็พอได้ครับ อ๋อ ไอ้บอยครับเพื่อนผม
สวัสดีครับเสี่ย
เด็กใหม่อยากลองแทงบอลฮะคราวหลังมันมันแทงเสี่ยจะได้คุ้นๆหน้ามัน
เออ มึงจะแทงกูเลยเหรอ เด็กสมัยนี้โหดจังวะ อันไหนพ่อบอลมา
นี่ครับ
ช่วงนี้คนแทงกันเยอะ
ครับงั้นโอเคนะครับเสี่ย
โอเค
ผมขอตัวกลับก่อนนะฮะ
อ่าโชคดีเจอกัน
ครับสวัสดีครับ
โอเคโชคดีโชคดี
ครับสวัสดีครับ
กูร้อน
โถไอ้เหี้ยอ่ะคืนนี้มึงเตรียมตังค์ให้กูได้เลยยังไงกูก็ได้
อยู่ข้างในอ่ะมึงอย่างกับลูกหมาออกมาข้างนอกมึงเก่งเก่งเลยนะเหี้ย
เหี้ยอะไรวะ เออคืนนี้
เดี๋ยวกูไปละ
คืนนี้มึงดูบอลไหนวะ
เจอกัน อ้าว
อืมดูห้องกูปะ
บอลแม่งดึกว่ะไม่เอาอ่ะกลับห้องดีกว่า
มึงก็ดูหอกูดิวะ ยากอะไร
มึงไม่อยู่กับอ้อมแล้วเหรอ
กูเลิกไปตั้งนานแล้วแล้วมึงจะพูดถึงมันทำควยอะไรวะ
อ่า งั้นเจอกัน
เออเจอกันแล้วเจอกันเพื่อน
ไปแล้ว
ไปไหนมา
เอ้า ไปกินข้าวมากับแทนตะกี้
หรอเฮ้ยเออเนี่ยมีเรื่องจะเตือนว่ะเพราะว่าแกอย่าไปยุ่งกับไอ้แทนมันเยอะเลยเว้ยไม่เที่ย
อืม
เออ
โอเค
เอ้ยเอออย่าลืมทำรายงานด้วยนะเว้ยวันเนี้ยที่อาจารย์เขาสั่งอะคะแนนเยอะด้วยนะเว้ย
หรอ
ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะ
อืมโอเคไม่ลืมหรอกขอบใจมากที่มาเตือน แล้วจะไปไหนเนี่ย
อืม ก็เนี่ยเพิ่งคุยงานกับเพื่อนเสร็จก็เดี๋ยวกำลังจะกลับเออ
อืมกลับดีๆนะ
โอเค
ทั้งหมดเลย
เฮ้ยเมื่อวานมึงได้ดูบอลปะวะ
และดูดิวะเฮียเล่นไปได้เยอะแม่งเสือกแพ้แล้วมึงอ่ะเป็นไงบ้าง
กูเหรอ
เมื่อคืนพวกกูได้มาหนักๆเลยห้าคู่
ห้าคู่
เต็มเต็ม
ไอ้บอย
เต็มเต็ม
นี่มึงแทงบอลด้วยเหรอเนี่ย
ธรรมดาเล็กๆแค่นี้แค่นี้ยังเล็ก
ๆโอ้งี้ก็ได้เยอะเด้เฮียได้ทั้งห้าคู่
เขาแน่นๆอ่ะแน่นๆเลยล่ะ
คืนนี้เลี้ยงพวกกูเลยเฮียร้านเหล้า
จัดไป ได้รออะไรอ่ะเอาดิ
ร้านไหนดีเนี่ย
แล้วแต่พวกขี้แพ้เลย
แล้วแต่เลยพวกขี้แพ้
เฮียคุยคุยคุย
เชี่ยลุงอิวแทงแม่งตั้งนานแล้วเชี่ยได้เงินง่ายชีพหาย
ไอ้ควายกูบอกมึงแล้ววิธีหาเงินง่ายๆแบบเนี้ยก็มีแต่วิธีนี้แหละหรือมึงจะขายยา
ไม่มึงรู้ดีจังไว้อ้วน
ก็เงินค่าเทอมทุกวันเนี่ยตังพ่อมันขายยาทั้งนั้น
เฮ้ยจริงเหรอวะ
พ่อกูไม่ได้ขายพ่อกูมานั่งดูกับแม่ทุย
ไอ้สัตว์
พอเลยพวกมึงพอเลยเงียบเลยพวกมึงอ่ะ ขี้แพ้ทั้งหลาย
เออไอ้บอยตั้งแต่มึงได้ตังมาเนี่ยมึงห้าวขึ้นเยอะเลยนะเว้ย
โธ่ธรรมดาคนมันรวยเฮียก็ดูคนมันรวย
คุยมึงไง
มาไม่ต้องพูดอะไรมากมายกมาวันนี้กูกินวันนี้วันนี้กูเลี้ยงด้วยกูกินด้วยเลี้ยงด้วยเลยวันนี้
นะ
ชกชนชนชน
เหี้ยนิดเดียวไอ้เหี้ยเรียบร้อยแทนเรียบร้อยแล้วเว้ยศูนย์ว่ะ
นั่นไง
Gol! Osiemdziesiąta pierwsza minuta, Crystal Palace!
โอ้แม่งเอ้ย
dwa do trzech.
Strzelił Gayle gola na Anfield w październiku w meczu przeciwko Liverpoolowi. Strzela także i w rewanżu na Selhurst Park.
เฮียแทนนี่ช่วงนี้มันเสียเยอะเกินไปว่ะแม่งไม่คุ้มเลยว่ะ
มึงจะเครียดทำไมวะการพนันมันต้องขึ้นที่ดวงบ้างความรู้อีกนิดหน่อย
เฮียแต่แม่งไม่คุ้มว่ะเงินกูจะหมดแล้วนะ
ก็ขอพ่อแม่มึงดิวะมันจะยากอะไรวะ
เฮียมันจะดีเหรอวะขอตังค์มาแทงบอลด้วยนะ
มึงเรียนจบค่อยกลับไปหาตังค์ใช้เขา
เฮ้ย เสียงดังยังวะ
เป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
แล้วมึงคุยอะไรอ่ะ
ชิบหายละ เฮ้ยโทษพี่เพื่อนผมผมขอผมขอผมขอครับ
จะให้กูเห็นหน้ามึงอีกนะไอ้สัตว์
อ้าว เชี่ย นี่หน้ามึงไปฟาดกับหมาที่ไหนมาวะ
โอ๊ยโอ๊ย เบา
โอ้ยเชี่ยหนักเลยนะเนี่ย
อืม โอ้ย
อะไรวะบอย
เมื่อวานเตะบอลมา มีเรื่องกันนิดหน่อยเองแหละ
เตะบอลเนี่ยนะ
อืมเบา เบา
นิดหน่อยของมึงเหรอ
เออ
มึงเลยใช่ป่ะแทน มึงไปต้นเรื่องเลยใช่ป่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยมาถึงก็ด่ากูเลย กูเคยทำอะไรดีๆในสายตามึงปะวะ
ก็มึงมันเฮี้ยไงกูก็เลยไม่คิดว่ามึงจะทำอะไรดีๆเหมือนคนอื่นเขาเป็นอ่ะ
มึงถามกูสักคำไหม ว่าเรื่องมันเกิดที่ใครเนี่ยกูช่วยไอ้บอยมัน
ใช่เหรอกูว่าเรื่องมันเริ่มมาจากมึงนั่นแหละใช่ป่ะล่ะ
เนี่ยพอกูเล่าให้มึงฟังมึงก็เสือกขัดกูเงี้ย
เฮ้ยพอเหอะพอเหอะ แทนมันก็ช่วยตัวเองแหละไม่มีอะไรหรอกเรื่องมันเล็กนิดเดียว
เห็นปะ
อย่าใส่ใจเลย
เออก็แล้วแต่พวกมึงละกันแต่แทนถ้ามึงทำบอยเสียคนนะเว้ยกูจะไม่สนใจเรื่องเรียนของมึงแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยขอละ ช่วยกูก่อน
เออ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  กูยังไงก็ได้อยู่แล้วมึงอ่ะอย่าลืมไปดูคะแนนเก็บที่โรงอาหารด้วยละกัน
เออเออ
เออ
เชี่ยแทนกูว่ากูไม่ไหวแล้ววะ กูต้องทำงานหาตังค์ไปใช้เสียอาแล้วนะ
เฮ้ยเพื่อนทุกปัญหามีทางออก ไงมึงก็คิดเอาแล้วกันอันนี้กูไม่บังคับมึงว่ะ
เออ เฮียมึงดูว่าแต่มึงดูดิ เห็นเฮียแว่นนั้นปะ
เออ
เฮียมึงดูหนังสือแม่งดิ เป็นสิบ เฮียแม่งติดสัสๆแน่เลยมึงดูเลย
อ๋อ อ้าวไอ้เฮียนี่มึงไม่รู้เหรอวะมันเปิดโต๊ะบอลตรงข้ามหอกูนะเว้ย
จริงอ่ะ
จริง
เฮียเปิดได้ด้วยเหรอ
เปิดได้เปิดก็แทงกันปากเปล่าแล้วก็จ่ายตังค์ทีหลังสบาย
จริงเหรอ
ชิวๆ
อืม
เออ
เฮียน่าสนว่ะ
น่าสนดิ งั้นที่มึงเสียทุกวันเนี่ยมึงรู้ไหมโต๊ะได้ล้วนๆเลยนะเว้ย
เฮ้ย ว่ากูจะลองทำว่ะ
มึงแน่ใจนะถ้ามึงเอากูก็เอาถึงเงินมีน้อยแต่ใจกูให้มึงไม่อั้นว่ะ อ้าวไอสัตว์มึงมองหน้าจูบกูเลยไหมจูบกูเลยไหม
เหี้ยอะไรของมึงวะไปไอ้เหี้ยกูไปเรียนดีกว่า
โหเหี้ยอะไรวะ
เจอกัน
เอาเหี้ยนี่ จะทิ้งกูละ ไอสัตว์บอย
เฮ้ยเจอกัน
ซื้อห้องไหน เฮ้ยเหี้ยกูผ่านว่ะยึดแม่ เออเอ้ของมึงอ่ะ โอ้ยเหี้ยไม่ผ่านเฮ้ยเหี้ยใช่วะมึงดูดีๆดิ
มึงดูมึงแหกตาดูเนี่ยเฮียไม่ผ่านเห็นป่ะชื่อกูอ่ะ
เออไอ้เหี้ยไม่ผ่านจริงว่ะ สัตว์ไม่เป็นไรเว้ยเอาใหม่คิดมากเพื่อนไป เฮ้ย
อะไร
พวกมึงรู้ยังว่าไอ้บอยเนี่ยเปิดโต๊ะบอลแล้วเว้ย
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
จริงมึงบอกพวกเพื่อนมึงเลยนะเว้ยว่ามาแทงได้เลยมันเปิดมันรับแทงแล้ว
เออ
เฮ้ยเชื่อได้ปะวะแม่งจะเบี้ยวกูปะเนี่ยเปิดโต๊ะบอลแม่งไม่ใช่บาทสองบาทนะเว้ย
เออ นั่นเด็
เบี้ยวควยอะไรวะพูดงี้เดี๋ยวตบแม่ง
เออโหดจริง
เออบ้านมันรวยมีตังค์อยู่แล้วแหละ
ๆเออ
ข่วยมีตังค์แล้วจะเล่นพนันทำเหี้ยเลย
เออ
อ่ะไอ้เหี้ยนี่มึงเข้าใจอารมณ์เด็กหอปะวะเขาไม่อยากใช้เงินทำบ้าน
เออเดี๋ยวกูลองแทงกับมันก็ได้
เยี่ยมเลยเพื่อน
เออ
พวกมึงอะ
เออลองดูลอง
ไม่ได้ลองดิ
โอเคเยี่ยมไว้เจอกันเพื่อน
อืม
ไอ้สัตว์เอ้ย เป็นเหี้ยอะไรอีกเนี่ย โอ้ เหี้ยนี่แม่งอะไรของมึงวะเนี่ยไอ้สัตว์ ปิดเครื่องทำเหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยเอ้ย
มึงเป็นควยอะไรวะไอ้บอยเสียงดังแม่งถึงนอกห้องเลยเฮีย
ก็ไอ้เหี้ยอุ้มมาดิแม่งวันจันทร์มาแทงกับกูห้าพัน นี่สองอาทิตย์แล้วแม่งหายไปเลยไม่เห็นหน้าแม่งเลย
ไอ้เฮียอุ้มแว่นหน้าติ่มๆมานะ
เออไอ้เหี้ยนั่นแหละมึงรู้จักมันด้วยเหรอ
โอ้ไอ้เฮียนี่แม่ง เบี้ยวเสียอาหลายรอบแล้ว เห็นหน้าแม่งอยากจะซัดหน้าแม่งสักที
เหี้ยแม่งเลยแม่งต้องโดนกูสักวันอ่ะ
เอองั้นเอาเนี้ยพรุ่งนี้มึงไปกับกู
อุ้ม
ไอ้เหี้ยอุ้ม
ไอ้อุ้ม
เอ้าบอย
ไหนอะตังกูหายหน้าไปเป็นอาทิตย์แล้วนะมึงอะ
เออพอดีเรากำลังจะโทรไปหาอยู่พอดีเลยอะ
โทรเหี้ยอะไรอ่ะไหนอะตัง
เออเดี๋ยวเราค่อยให้พรุ่งนี้ได้ปะ เราจ่ายค่าหอไปหมดแล้ว
เดี๋ยวมึงลงมากดกับกูเลยป่ะเนี่ยข้างล่างเนี่ยมี เอ ที เอ็ม อยู่
เออเอาตรงๆเลยนะ เราไม่มีว่ะ
มึงไม่มีแล้วมึงมาแทงทำเหี้ยอะไรวะ โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยพอพอพอ ไม่มีตังค์ทีหลังมึงอย่ามาแทงกับกูนะ
จำไว้ไอ้สัตว์
บอย รู้ใช่ป่ะว่าทำอะไรอยู่อะ เรื่องนี้แม่งดังไปทั้งคณะแล้วนะเว้ยไม่ใช่ว่าเห็นไอ้แทนทำอะไรก็ดีไปหมดทุกอย่างเว้ย
นี่โอ้ย เราก็มีสมองของเรานะเว้ย ความคิดของเราก็มี แล้วเลิกพูดได้แล้วว่าเราตามไปแทน อีกอย่างหนึ่ง ไม่ต้องมาสั่งสอนเราเว้ย เรามีพ่อแม่แค่คนเดียว
เออก็ใช่ไง เราก็เตือนในฐานะเพื่อนไงแต่ถ้าแกจะเหลวแหลกมันก็เรื่องของแกแกจะทำอะไรมันก็เรื่องของแกเว้ยแต่ก็ขออย่างนึงละกันทำอะไรอ่ะก็นึกถึงหน้าพ่อแม่ไว้บ้างละกันนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีลูก เอ้ยแทน
ครับผม
ได้ข่าวเพื่อนเปิดโต๊ะบอลไหมเหรอ
ใช่ครับเสี่ยเสี่ยรู้ได้ไงครับ
ไม่ต้องสงสัยหรอก ลองไปตามมันมาคุยกับกูหน่อยมีเรื่องจะคุยกับมัน
เรื่องอะไรครับเสี่ย ทับลายเสี่ยหรือเปล่าครับเดี๋ยวผมบอกมันให้ฮะ
ไม่ใช่ มึงนี่นะเห็นกูเป็นคนโหดร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ ลองลองไปตามมาดู
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมไปตามมันเดี๋ยวนี้ก็ได้ครับเสี่ย
โอเค
ครับเจอกันครับ
เจอกัน
วันนี้ก็เพีย
สวัสดี เป็นไงบ้างธุรกิจมึง
เพราะตอนนี้คนเริ่มน้อยๆแล้วเพื่อนที่มาแทงก็หายกันไปหมดแล้วครับ
อืมกูรู้เรื่องละ พอใจวงการเนี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยแหละ
ครับแล้ววันนี้เฮียเรียกผมมามีอะไรครับผม
ก็เรื่องของเรื่องนะธุรกิจกูอ่ะมันขยายแล้ว จะให้กูดูคนเดียวมันก็ไม่ไหว
ครับ
แต่อยากให้มึงมาช่วยกูดูด้วย
แล้วผมทำไงครับเฮีย
ง่ายๆมึงก็แค่เอาลูกค้าไปจากกู
แค่นั้นเหรอครับ
เออแต่กูจะให้เครดิตมึงสองแสนเอาไว้หมุนหน่อย
สองแสนเลยเฮียมันไม่มากไปหน่อยเหรอ
สองแสนมึงคิดว่ามากสำหรับกูปะล่ะ ถ้าสำหรับมึงอ่ะมึงก็ใช้ระวังหน่อยแล้วกัน แล้วมึงจะรับข้อเสนอนี้ไหม
ครับเฮียเดี๋ยวผมจะลองดูครับ
โอเคดีงั้นไปละ
ดีครับ
สวัสดี
แล้วเสี่ยว่าไงบ้างวะบอย
เขาให้กูไปดูแลสาขาย่อยของเขาอะ
เย็ดแม่รวยดิเพื่อนกู
อืม
แล้วไงต่อวะ
เขาให้เครดิตกูมาอีกสองแสนแค่นั้นเอง
สองแสนเลยเหรอวะ
เออ
แม่งว่างๆเดี๋ยวกูขอยืมเครดิตได้ป่าวะ
อืมเออเอาไปดิ
เฮ้ยพูดเล่น
เฮียเขาสั่งมา
ของเพื่อนใครจะกล้าใช้วะ
อยากได้เมื่อไหร่ก็บอกกูเฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อนกัน
เออขอบใจมากเว้ย
แดกแดกมึงนี่มึงจ่าย
ใช่วะ
เออมึง ใครวะ ฮัลโหลครับ อ่าใช่ครับอ่าจากไหนครับเนี่ย อ๋อครับว่าไงครับ จริงเหรอครับ ผมยังไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับเนี่ย อ๋อเหรอครับ ครับครับครับ ครับ ฮัลโหลครับพี่หนึ่งเหรอ อ่าพี่หนึ่งว่างไหมครับอยู่ห้องใช่ป่ะ โอ้พอดีบอยมีเรื่องปรึกษาไม่เครียดมากเลย เรื่องเพื่อนบอยนี่แหละเดี๋ยวบอยขึ้นไปหานะพี่ เอ่ออยู่ท่าเรือแถวแถว หอพี่ครับ ครับครับโอเคพี่เดี๋ยวผมรออยู่ตรงนี้นะ ครับครับ ครับ
ไอ้เหี้ยแทนมันเหี้ยขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่ะพี่ ช่วงนี้เสี่ยอาแม่งส่งคนมาขู่ฆ่าผมทุกวันเลย
หนักแล้วนะเนี่ยมึง แม่งเพื่อนรักกันแม่งทำได้อย่างนี้ช่วงนี้มึงระวังตัวหน่อยแล้วกัน
ครับ
มึงก็ไม่ต้องกลับไปนอนห้องตัวเองมานอนห้องกูก็ได้นะเว้ย
ครับ ไม่เอาเลยว่ะพี่ผมไม่อยากทำให้พวกพี่เดือดร้อน ทั้งเรื่องใหญ่ด้วย
ไอ้เหี้ยน้องคณะเดียวกันมีอะไรก็ต้องช่วยกันดิวะ มาได้ห้องกูอ่ะ
โอ้ผมต้องขอบคุณมากนะพี่พี่มาช่วยผม ผมไว้ก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวบอย ครับเอานี่ไป นี่
จะดีเหรอพี่
เอาไว้ใช้ เวลาจำเป็น ช่วยมึงได้ เก็บไว้
ของเขาพี่
ไป ชีวิตผมอยู่ด้วยความหวาดระแวง หลังจากที่โดนเพื่อนที่ไว้ใจที่สุดหักหลัง ด้วยการนำเครดิต สองแสน บาทของผมไปเล่นพนันจนไม่เหลือ จนกระทั่ง
เฮ้ยขับไปตรงนู้นเลยเออไป
และนี่คือช่วงชีวิตที่ย่ำแย่ที่สุดของผม แต่ยังคงมีอีกหลายเรื่องราวให้ติดตาม เพราะว่ามันยังไม่จบเพียงเท่านี้